Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ตอนนี้ Uzi มี Uzi คู่แล้วนะครับ เราต้องมารับตรงนี้ ไปที่วิวัฒนาการแล้วก็ วิวัฒนาการขั้นสุดขีด มันจะมีให้กดรับ แต่แถวเนี้ยมุมขวาบนนะ 100 แล้วเดี๋ยวเราก็จะปลดล็อก เราต้องหาไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวแท่นเนี่ยให้ครบ 100 นะก็จะปลดล็อก เนี่ย เห็นไหม 140 มันก็จะปลดล็อก 140 ตัวใหม่ อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะ ต้อง 500 มันก็จะมีบอกว่าเราต้องทำยังไงนะ โหมด VR Dev รับสำหรับชนะ 15 สำหรับแพ้ อ๋อ ได้ 20 ถ้าชนะ 1 รอบได้ 20 ถ้าแพ้ได้ 15 โอเค เดี๋ยวเราไปลอง Uzi คู่กัน โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นมานานมาก วันนี้จัดให้ซะหน่อยอัปเดตใหม่ ต้องฟาร์มเอา Uzi ก่อน โกงมากนะ ใครยิงผม ฆ่ามัน หนึ่งตัว 1,500 ละ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน เดี๋ยวเอาปืน โกงมาก จริงๆมันโกงอยู่แล้ว Uzi เนี่ย เพราะมันปรับมาแบบโกงเข้าไปอีก แป๊บเดียวร่วงเงี้ย 8,500 คนไปลงตรงไหนหมด ฮะ ข้างในเหรอ อันนี้ก็เป็นโหมดใหม่แล้วนะ Evo ก็คือ skill มันแบบว่ามันอัพขั้นอะ skill มันอัพขั้น เอาปืนก่อน เอาปืนก่อนครับ อันนี้ผมแต่งมาแล้วนะ Uzi เนี่ย เฮ้ย แต่มันจะเล็งไม่ได้นะ ต้องเล็งดีๆนะ เพราะมันกดมันไม่มีปุ่มกดเล็งไง ไหนเนี่ย โคตรเจ๋งไง มันไม่มี skin มันต้องมี skin นะ จะสวยมากเลย
UAV support called in.
ว่าแต่คนไปไหนหมดอะ ไปข้างหลังแล้วกันนะ ตึกหลังน่าจะเยอะ เฮ้ย แป๊บเดียวน็อก มันรัวมากนะ
Mega kill!
ดูดิ โคตรรัว
Double kill. Unstoppable!
รัวจัด
The safe zone has been redefined.
ไม่มันโกงอยู่แล้วเนี่ย พอมันแบบว่ามันบัฟมันก็แบบว่า <laughs> โกงเข้าไปอีก ความสมดุลอยู่ตรงไหนกันครับ
UAV support called in.
Light 'em up. Fire. I'm reloading.
Wicked sick!
ถามหาความสมดุลหน่อย เอา ปืน เนี่ย NCX เวกเตอร์ก็โกงเหมือนกัน
UAV support called in.
อ้าว คนไปไหน
I'm reloading.
เนี่ยผมถนัดเอมม่ามากกว่า แต่ยังไม่ได้อ่าน skill เลยว่ามัน EVO มาแล้วว่าแบบแต่ละตัวมันช่วยอะไรบ้าง ไอตัวปล่อยนกอะ โกง
The safe zone is shifting.
ตัวปล่อยนกอะโกงมาก
I'm reloading.
มันน่าจะมีชุบตัวเองนะ
Light 'em up.
เอามันเอามันเอามันเจ็บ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 
I'm reloading.
วิ่งเร็วอยู่วิ่งเร็วอยู่
I'm patching up.
โอ้ยตรงนู้นเต็ม ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีเต็มศูนย์ ระยะไกล
The safe zone has been redefined.
มาดิ <laughs> โกงจัด
Wicked sick! Kill. Wicked sick!
มันเป็นปืนที่โคตรโกง <laughs> เดี๋ยวขอเติมยาแป๊บ
I'm reloading.
บนหัวมี ซื้อบอลลูนได้นะ
Reloading. UAV support called in.
อยู่ไหนอะ ชั้นล่างเหรอ
UAV support called in.
เอ้า
The safe zone is shifting.
Light 'em up.
ชิปแล้วทุกคน ผมต้องออกไปยังไง
Reloading.
โอ้ ใจเย็นเด้อ แต่ตัวนี้ก็ดีนะแบบว่า
I'm patching up.
<laughs> วิ่งเร็วดี เติมกระสุนเร็วด้วย มันมีตัวหนึ่งอะ
The safe zone has been redefined.
อยู่นู่นเหรอ
Light 'em up. I'm reloading.
Wicked sick!
<laughs> เฮ้ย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 
Enemy squad wiped out.
อย่าทำอะไรเพื่อนผมนะ วีหน่อย
UAV support called in.
I'm reloading.
Luna, you've got this.
นะ ตอนนี้คือคิดว่าน่า จะ
The safe zone is shifting.
Uzi น่าจะเยอะ เต็มเซิร์ฟอะ
Loadout airdrop incoming.
ก็แบบว่าปกติมันก็โกงอยู่แล้วไง นี่มีตอนนี้อีกโอ้โห จะเหลือเหรอ ดูดิแป๊บเดียว
Wicked sick! Using a bandage. The safe zone has been redefined.
เฮ้ย เกิน อารมณ์คล้ายๆแบบว่า Origin อะ ตอนนี้
UAV support called in. Enemy spotted. Wicked sick!
I'm reloading.
UAV support called in. Using a medic pack.
Origin รัวปะ ดูดิ
Double kill. Wicked sick!
แล้วเดี๋ยวล่วงอ่ะ
UAV support called in.
ดูดิ
Wicked sick! Double kill. Wicked sick! The safe zone has been redefined.
โหเกินไป <laughs> ก่อหาย เออ
UAV support called in.
skill ก็โกง ดีนะมันจำกัดวันอะ
The safe zone is shifting.
โอ้โห แป๊บเดียวก่อหายเงี้ยลองเล่นดูนะทุกคน โหดมาก โกงมาก หัวเสียน่าจะเยอะนะ พอแบบมันเป็นแบบเนี้ย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ